สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมน้ำไส้ครับนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ค่อยยินเสียง เอ้ย อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เดี๋ยวพี่มา พี่ไปซื้อของ นะ วันนี้ก็มาลุยยิมอย่างเดียวแล้วก็ปิดคลิป นะหวังคลิปจะไม่ตัดนะ ไม่สู้ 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 ผมยังไม่สู้กับน้องยิม แล้วก็ค่อยเดินทางคลิปหน้า คลิปแล้วผมประมาณสัก10 นาที10 นาทีก็พอนะ ไม่อยากเอานานๆ โอเค ที่ยังก็จัดไปแล้วนะผมทำยังไง โอเค นี่ก็25นะ นี่อ่านมาหลายรอบอยู่แต่ใช้บัตรนะ ใช้บัตรดีกว่า เปิดเฟกเทียตาย โอ้ไม่ตายวะ เพิ่มความแข็งในตัวเองเหรอ โอ้ไม่ดีนะ โอ้ช่างเหรอไม่กลัว ตามไป ไม่อยากกว่า ตายไปหนึ่งศพ นี่ผมเล่นใหม่ 3-4 รอบแล้ว ลืมอัดแล้วผมต้องเล่นใหม่ เพื่อนมันลบคลิปที่ผมลบแล้วมันอัพโหลดล้มเหลวอัพโหลดล้มเหลวไม่หยุดเลยเพราะว่าผมต้องอัดใหม่ นะก็ประมาณนั้น But Super Effect ตาย เย้ ชิวๆยิ้มตาม ไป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 ลุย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 ไปสู้คู่แข่งดีกว่า โอเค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  เดี๋ยวพูดอะไรต่อพูดอะไรต่อก็พูดเร็วๆนี้พูดอะไรก็พูดเร็วๆเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยนี่คุณพูดเป็นเหนือแล้วนะเนี่ยเนี่ยทำไมหรือทำไมหรือ พวกนี้จะไม่ใช่แล้วกัน ไม่หงไม่หิวมาแล้วไปกันเลยเด้อเด้อดังเด้อ คุณนี่พูดสำเนียงอีสานหรือเอ๊ะมันเหนือหรืออีสานวะ ช่างมันเถอะครับ โอเคแป๊บ เพื่อนสวัสดี บัตร ไม่ตายว่ะแซนเอ็กแท็ก แซนเอ็กแท็กไม่เป็นไงควิกแท็ก อนาถว่ะ โอเค ก็ขออภัยกับคลิปที่3 EP ที่3ของ Pokemon FireRed เวอร์ชันด้วยนะเพราะว่าผม มันต้องไอ้นู้นมันเยอะทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ โอเค โอ้ย Super Effect ไม่กลัวจ้า Mega Kick ทำไมต้องมี <coughs> ไม่ใช่ละ ผมจัดทีมแล้วก็ทีมที่ผมจะใช้นะ ตัวไหนดีวะ จัดไปแล้วมีตัวใช้งานฟอสซิลผมเลือกเป็นตัวใช้งานผมใส่ล็อกสแมัช คัตแล้วก็อีกอะ คัตผมจะใส่ตัวอื่นก่อนแล้วกัน ระหว่างทางแล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็การดี้ร่าง2ผมจะอัพเลเวลตอนเลเวล43นะผมจะใช้ไฟโตนให้กลายร่างตอนเลเวล43เพราะว่า การดี้ตอนกลายเป็น43เขาจะได้เอาเลนซึ่งเป็นท่าธาตุมังกรที่โจมตีรัวๆซึ่งเป็นท่าค่อนข้างจะดีหรือดีวะ แต่ก็ช่างเถอะเหตุผลที่ผมใช้การดี้นะครับเพราะว่าการดี้อ่ะ ไฟจะโจมตีของไม่เข้าเลย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะปกติไฟตีไฟด้วยกันจะเข้าครึ่งหนึ่งแต่นี่มันตีเข้า ไม่ใช่ดินี่มันตีไม่เข้าเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ แล้วผมก็จะอะไรดี จะลืมแล้ว คิวก่อนแป๊บนึงข้างหน้ามีศัตรูเยอะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี อะไรวะ คนเรียกว่าไงดีอะ นึกไม่ออกจะพูดว่าไงดี ว่ากูก็ลืมแล้วเนี่ยว่ากูพูดอะไรเนี่ยโอ้ย ก็สำหรับขอบคุณนะที่มาติดตามเพิ่มอีก2คนสำหรับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม ก็ถ้าชอบก็ลืมก็กดไลค์ผมก็เชิญเพื่อนคุณมากดซับผมด้วยขอบคุณครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่จบคลิปที่ไอ้ห่า จะเกินไปเบาน่าจะตาย What the fuck ช่วงนี้อาจจะอัดแต่ Pokemon นะครับเพราะว่า ผม ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัดนะครับพี่ว่า ก็ตุกมาก ก็นะก็นี่เหตุผลก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วประมาณตอนจบป.6 อ่ะผมตอนนี้ผมได้มาเกือบพันแล้วก็สะสมไปเรื่อยมีเหลือจากนี่ก็เหลือหน่อย ก็ไปเรื่อยๆก็ไม่แน่ใจได้กี่บาทแล้วนะ ครูให้ไปฝากที่ครูอ่ะโอ้โหไม่รู้ทำไม ก็ฝากไว้ยังไงก็ไว้ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ฝาก ไว้ ฝากนั่งไว้เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมก็ค่อยได้กลับมาผมก็เอาไปซื้อคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็โน้ตบุ๊กมาใช้ ทำคลิปทำวิดีโอ นะครับเอาชีวิตรอดก็พอมั้งไม่ต้องไปเซิร์ฟเวอร์ <sighs> หนักใจว่ะ แม่ซื้อแบ็คเอานี่สองตัวผมจับมานะ จับเล่นๆเดี๋ยวจะใช้สองตัวนี้แทน เพื่อจะสังเกตนะพระโปะนะผมจะไม่ใช้แล้ว นี่ก็พันไม่ใช่คนละท่ากัน ชี้หายแย่คนละท่ากัน นี่ครับ อันเนี้ยรู้สึกจะเข้าเครื่องมือ ตายไหมโอเคตายแล้วไปกันต่อเลยไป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 แล้วมันไก่ไก่ไก่แล้วนะไอเนี่ย ไปเลยเนี่ย ทำไมวะ เชี่ย โอเค โอเค ผมก็เล่นไปเรื่อยอีเวนต์หลังเกมผมเล่นนะ ใครที่ยังไม่รู้อันนี้จะกลายร่างในวิธีเพราะได้ร่างสามต้องเทสถึงจะกลายร่าง โอเคเข้าใจตรงกันนะเข้าใจกันนะ เสียงถึงกับหลอน เฮ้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  ทำไมไม่ใช้อ่ะก็ตายนี่หว่า โอเค บอท บล็อกสนิก โอเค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 ไม่ใช่แล้วนี่มันโอเคโอ้ poison ฉันเกลียดแกการติด poison แป๊บโจมตีทีเดียวจบไปเลยแล้วกัน โอเค โอเคโอเค ไม่ใช่ Pokemon นี่ แอนติโดต โอเครักษา โอเคมาต่อไป ไม่ใช่ ผู้โชคดีจากการ กลายร่างเป็น Pokemon แป๊บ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  มันมีแต่ Pokemon กลายร่างไอ้นี่มัน มีแต่ Pokemon กลายร่างไอ้เหี้ยนี่แม่ง คนกลายร่างกลาย Pokemon เดี๋ยวแป๊บนึงมึนละมึนละแป๊บนึง <laughs> โอเค ก็จาก30 sub แล้วนะอีก5 sub ก็ ขอบคุณนะครับ หรือขอบใจ ช่างมันเถอะ โอเค ขอบคุณแล้วกัน แล้วยังไงดี จะ30แล้วผมว่าจะทำอะไรดีวะแจกอะไรดีอะ แจกเหรอ แจกไปได้ดี ไม่เอาดีกว่า โอเค โหคนก็โทรเข้ามาจัง งั้นผมจะขอ ปิดคลิปก่อนนะ ถือวันนี้มาสู้ยิมแล้วนะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมของไปเดินทางไปต่อนะ ขอบคุณที่ชมครับ บาย นี่เพราะแม่ผมเขาย่านผมโทรมาแล้วเนี่ย ผมต้องปิดก่อนเลย ความจริงนั่นนานกว่านี้ ขอบคุณครับที่ชม บาย ชอบมึงกดไลค์กด subscribe ผมด้วย